ฟังพระไตรปิฎกยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป EP ที่ 92 เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ 1 หน้าที่ 92 ข้อที่ 41 โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวท ประจำวันที่ 25 อังคาร สิงหาคม พุทธศักราช 2563 พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป แต่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว แต่ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิง ผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ แต่ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัคคือของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ ไม่ยินดีการถอนออก ไม่ต้องอาบัติ 8 มนุสสสิตถี สุตตะจตุตกะคร่อม พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ครอบองค์กำเนิดด้วยปัสสาวมัคคือของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงมีเครื่องลาด ของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของหญิงไม่มีเครื่องลาด ของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไป ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิง ผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ครอบองค์กำเนิด